สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ค่ะยายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งความแห้งแล้ง ของ อำเภอเจียงค้อจังหวัดชัยภูมิเฮานะคะ บ้านเพิ่นว่าน้ำท่วมน้ำท่วมแต่บ้านยายน้องไอ้ตรงที่นายายน้องอยู่เนี่ยค่ะน้ำบ่ได้ท่วมนะคะบ่มีน้ำบ่แห้งแห้งแล้งเบิดค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะซึ่งยายน้องก็จะมาส่องให้เพื่อนๆนะเบิ่งว่าความแห้งแล้งมันเป็นจั่งใดค่ะเห็นบ่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพิ่นหว่านไว้ก็หว่านถิ่มๆแห้งๆไปก็จะว่ามันจะเสียหายแต่นายายน้องมันก็บ่แม่นค่ะนาเพิ่นเพิ่นก็ยิ่งคักกว่านายายน้องไปอีกนะคะค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะนี่ค่ะค่ะซึ่งยายน้องก็ได้มาส่องนาเพิ่นให้เบิ่งนำนะคะให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นนำว่านาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดแบบแห้งๆแล้งๆค่ะซึ่งเพิ่นบ่สามารถที่สูบน้ำใส่ได้ค่ะสำหรับทางนี้นะคะเพิ่นก็ต้องปล่อยค่ะปล่อยทิ้งปล่อยทิ้งค่ะเป็นหยังเพิ่นยังค่อย เอาขวนขวายกันมาปลูกอ้อยปลูกหยังกันหลายก็เพราะเป็นจั่งซี้ล่ะคือความแห้งแล้งนะคะค่ะความแห้งแล้งของอำเภอ เชียงค้อจังหวัดชัยภูมิเฮาเนี่ยล่ะค่ะค่ะคือที่บ้านยายน้องน่ะค่ะแห้งแล้งสำหรับบ่อนที่เพิ่นท่วมเพิ่นก็ท่วมนะคะแต่ว่าสำหรับบ้านยายน้องนี่บ่ท่วมนะคะบ่ท่วมแล้งค่ะแล้งค่ะสายนี้รู้สึกว่าแล้งมากค่ะต้นข้าวต้นน้ำเพิ่นมันก็เสียหายค่ะเสียหายเยอะค่ะเสียหายเยอะมากค่ะ ซึ่งไอ้ที่เพิ่นพอที่เพิ่นสิสูบน้ำสูบหยังใส่ได้เพิ่นก็จะสูบใส่นะคะเดี๋ยวยายน้องสิซูมให้เพื่อนๆเนาะเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ ค่ะ เสียหายอีหลีค่ะเสียหายหลายค่ะน่ะข้าวค่ะข้าวที่เพิ่นหว่านน่ะค่ะนี่แหละค่ะเสียหายเยอะค่ะนอกนั้นก็สิเป็นหญ้าเป็นหยังเกิดมาค่ะมันแล้งมันแห้งหลายมันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ล่ะคือความแห้งความแล้งนะคะค่ะ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเฮ็ดอิหยังก็ต้องเสี่ยงค่ะเสี่ยงค่ะปีใดฝนดีเพิ่นก็ได้ปีใดฝนบ่ดีก็บ่ได้กันนะคะบ่ได้อยู่ได้กินกันค่ะค่ะซึ่งยายน้องก็ได้มาส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะยายน้องพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งค่ะก็ตากแดดตากในมาเบิ่งค่ะบ่แม่นว่ามันสิเป็นตั้งแต่นาเจ้าของขนาดนาเจ้าของน้ำหนองบ่ขาดจักเทื่อก็ยังเป็นนะคะนี่ขนาดน้ำเพิ่นขาดนะคะน้ำเพิ่นขาดน้ำเพิ่นเสียหายมันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะ ค่ะค่ะที่เสียงดังอยู่นั่นก็คือเพิ่นที่เพิ่นแก้ไขค่ะเพิ่นแก้ไข คือการหม้องที่มันบ่เสียหายหม้องที่มันพอที่สิได้ค่ะเพิ่นก็คือเพิ่นสูบน้ำค่ะเพิ่นจะสูบน้ำจากห้วยค่ะซึ่งก็ยายน้องก็มาตรงนี้นะคะมาตรงห้วยอันนี้เป็นด้านฝั่งตรงข้ามกันกับนายายน้องนะคะเด้อค่ะเดี๋ยวยายน้องส่องให้เบิ่งทางนี้ก็จะรกแน่นะคะรกแน่ ค่ะขอโทษเพื่อนๆนะคะค่ะทางนี้ก็จะรกแน่นะคะนี่ค่ะตามคูห้วยคูสระเพิ่นก็จะเปิดเพิ่นก็จะปลูกพวกกล้วยพวกหยังค่ะ ค่ะบัดนี้เพิ่นก็คือเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวนะคะเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวค่ะเพิ่นก็ปล่อยให้รกให้เหี้ยไปจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวยายน้องสิพาเพื่อนๆส่องว่าที่เพิ่นแก้ไขนาที่ส่วนใดที่มันยังดีนะคะ เพิ่นก็จะสูบเอาน้ำในห้วยนี่แหละค่ะ ค่ะซึ่งยายน้องก็สิส่องน้ำในห้วยให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะโอ้เลาะห้วยเลาะหยังซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็ปลูกกอไผ่นะคะเพิ่นปลูกไผ่ ปลูกไผ่นะคะปลูกไผ่นำห้วยค่ะนี่แหละยายน้องอยากได้ไผ่จั่งซี้ล่ะค่ะมาปลูกค่ะ นี่ไปปลูกซี้ค่ะยายน้องอยากปลูกเลาะฝั่งห้วยแต่ว่าบ่อยากได้ไผ่ที่มันรกบ่อยากได้ไผ่ที่มันใหญ่อยากได้ไผ่ที่มันน้อยๆนะคะจั่งซี้ล่ะค่ะปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินกินหน่อกินหยังเพิ่นนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็จะปลูกนำจั่งซี้อันตรงนี้ตรงที่ยายน้องย่างนี่คือเป็นคูห้วยที่เพิ่น เชื่อมบัดนี้ตอนที่น้ำมาตรงนี้มันขาดค่ะ มันขาดซึ่งเพิ่นก็บ่ทันได้ซ่อมได้แซมค่ะ นี่เพิ่นมันขาดนะคะเพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบไอ้ปล่องคล้ายๆกับปล่องฝายน้ำล้นนะคะเพื่อนๆจ๋าแบบฝายน้ำล้นเพิ่นจะเฮ็ดให้น้ำมันร่วงตรงนี้นะคะ ที่นี่พอมันขาดเพิ่นก็เลยรถเพิ่นก็เลยข้ามบ่ได้แต่ที่จริงตรงนี้รถจะข้ามมาค่ะช่วงหน้าแล้งช่วงนั้นเพิ่นก็จะซ่อมค่ะเพิ่นจะซ่อมตรงนี้นะคะเนี่ยเพิ่นใส่ไอ้สะพานหรือใส่ขัว เพิ่นเอิ้นว่าขัวไม้นะคะขัวไม้นะคะเพื่อนๆจ๋าขัวไม้เพื่อไต่ขวมค่ะไต่ขวมตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ น้ำซึ่งน้ำมันก็แห้งขาดคลองค่ะแห้งขาดคลองเพราะว่าชาวบ้านเขาใส่น้ำกันเยอะนะคะใส่น้ำต้องใส่น้ำค่ะน้ำสำหรับกู้ห้วยหมองที่มันเหลือเพิ่นก็คือเพิ่นยังบ่ทันได้สูบกันนะคะเพิ่นก็สูบกันอยู่เรื่อยๆค่ะผู้สูบผู้หยังนี่มันจะขาดวังไปจังซี่ล่ะค่ะ นี่แหละค่ะคือน้ำในคูห้วยนะคะเสียงอาจจะดัง ไอเสียงเครื่องนี่ก็สิดังกบเสียงยายน้องอยู่กับบ่จักแล้วค่ะเด้อก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเพราะว่าเพิ่นใส่ค่ะยายน้องก็จะได้ส่องให้เบิ่งว่าเพิ่นใส่เครื่องสูบน้ำนะคะสูบน้ำเพื่อไปซอยเขาที่มันยังดีที่มันยังดีที่มันบ่ทันเสียหายซ้ำที่ยายน้องส่องให้เบิ่งนะคะที่ยายน้องส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะ ค่ะตรงนั้นค่ะมันบ่ทันเสียหายหลายนะคะเนี่ยค่ะน้ำก็ขาดน้ำขาดจริงๆค่ะน้ำขาดวังตรงนี้นะคะ น้ำขาดวัง นะคะ ซึ่งเพิ่นจะเฮ็ดเป็นไอ้ที่ แล้วก็เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นถนนตรงนี้พอดีมันก็ขาดค่ะถนนมันขาดไป ค่ะมันขาดออกเพราะว่าช่วงที่น้ำมาแห้งๆนะคะถนนไอ้ตรงนี้มันขาดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเพิ่นหน้านั่นเพิ่นก็จะมาซ่อมเพิ่นจะมาซ่อมเพื่อให้รถได้แล่นข้ามมาหน้าฝั่งที่ยายน้องส่องให้เบิ่งนั่นแหละค่ะที่มันแล้งมันแห้งนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะค่ะยายน้องก็จะมาส่องให้เบิ่งนะคะค่ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับน้ำในห้วยฝั่งนี่มันที่ มันขาดฝั่งค่ะขาดฝั่ง เพราะมันขาดด้านทางนี้ก็มีน้ำอยู่นะคะค่ะด้านน้ำก็เยอะอยู่ค่ะ น้ำก็ยังเยอะอยู่ซึ่งอีกจักหน่อยก็แห้งเบิดแล้วค่ะแห้งเบิดเพราะว่าชาวบ้านต่างคนก็ต่างแย่งกันค่ะเพิ่นเอิ้นว่าแย่งกันพุ่นล่ะสูบน้ำจากห้วยจากคลองนี่ค่ะสูบขึ้นไปค่ะสูบขึ้นไปเพื่อไปใส่ไปล่อเลี้ยงเขาไปล่อเลี้ยงเขาน้ำเจ้าของ นี่ล่ะเพื่อนๆจ้าค่ะที่ยายน้อง อยากให้เพื่อนๆเขาเห็นเพื่อนๆเขาเบิ่งนะคะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะคือเครื่องสูบน้ำเพิ่นจะมาสูบมาดึงน้ำสิล่ะค่ะเพราะว่าได้ไปใส่นาส่วนที่มันบ่ทันได้เสียหายนะคะส่วนที่มันยังดี ส่วนที่มันเพิ่นซอยบ่ได้เพิ่นก็จะปล่อยค่ะชาวบ้านเพิ่นก็จะปล่อยไปนะคะค่ะซึ่งก็เป็นนาเจ้าเดียวกันแล้วค่ะที่ยายน้องส่องให้เบิ่งนะคะ ส่วนที่มันเสียหายเพิ่นก็ปล่อยนะเพิ่นก็ปล่อยไปนะคะค่ะยายน้องก็ส่องให้เพื่อนๆมาเบิ่งนะคะนี่ก็น้ำค่ะน้ำในห้วยน้ำในห้วยแล้วก็น้ำในสระบ่แม่นน้ำห้วยน้ำห้วยน้ำคลองค่ะที่เพิ่นมาจกเกตคลองอยู่คูสาพุ่นล่ะค่ะมันก็เป็นยาวไปหานายนายายน้องนะคะซึ่งยายน้องย่างมานำ คูห้วยนี่แหละค่ะย่างมานำคูห้วยนะคะย่างมาเบิ่งของเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดข้าวเพิ่นมันคือข้าวเจ้าของบ่ยายน้องก็เลยมาเบิ่งใกล้ๆโอ้มันก็บ่ลื่นกันเนาะค่ะเนาะบ่ลื่นกันจนช่วงขณะนี้เพิ่นก็ได้มาสูบน้ำค่ะเพิ่นก็สูบน้ำในห้วยแต่สำหรับของยายน้องก็สิสูบในสระเจ้าของนั่นแหละค่ะบ่แย่งบ่ชิงเพิ่นค่ะก็ลีตนชาวบ้านเพิ่นค่ะผู้เพิ่นใช้ผู้เพิ่นเอาน้ำในห้วยนะคะให้เพิ่นใช้ตรงนี้ซะของเจ้าของก็ไปใช้น้ำในนาเจ้าของดีกว่าใช้น้ำอยู่บ้านน้ำเจ้าของเพราะว่า น้ำในสระก็เยอะอยู่ค่ะแต่ว่าคือช่วงนี้มันใส่กาลักน้ำบ่ได้แล้วค่ะยายน้องก็สิจ้างเพิ่นเอาจั่งซี้ล่ะค่ะเอาเครื่องนี่ล่ะค่ะไปดึงให้มันได้เร็วขึ้นจักหน่อยเพราะมันแล้งคักถ้า ฝนบ่มายายน้องสิมารอช้าอยู่ยายน้องก็สิบ่ได้บ่ทันค่ะบ่ทันการเดี๋ยวข้าวยายน้องก็สิเสียหายนะคะ ยายน้องสิบ่ทันการค่ะยายน้องจะต้องลงทุนค่ะลงทุนจ้างเพิ่นนะคะจ้างเพิ่น ยายน้องก็จำเป็นนะคะนี่ก็คือน้ำในห้วยน้ำในห้วยในฮ่องค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะซึ่งก็อาจจะเสียงเครื่องก็ดังนะคะเสียงเครื่องดังก็ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ายายน้องอยู่กับเสียงเครื่องที่เพิ่นสูบน้ำนี่แหละค่ะสูบน้ำในห้วย นะคะ อุ้ยโทษค่ะโทษค่ะเพื่อนๆจ๋า น้ำในห้วยที่เพิ่นสูบนะคะ ค่ะเพิ่นก็จะสูบขึ้นไปใส่นาค่ะ นะคะเด้อค่ะยายน้องก็ส่องให้เพื่อนๆมาเบิ่งนะคะเพิ่นสูบน้ำ นะคะเพิ่นก็จะใส่ท่อ พญานาคที่เพิ่นเอิ้นนะคะท่อพญานาคนะคะสูบน้ำสูบขึ้นไป สูบขึ้นไปนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อไปใส่ นาเพื่อรักษาข้าวส่วนที่มันยังดี ส่วนที่มันยังดีนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตชาวนานะคะเพื่อนๆจ๋า ลำบากลำบนขนาดใดค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะคือเครื่องสูบน้ำค่ะเครื่องสูบน้ำนะคะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็สูบลงไปหานา ซึ่งยายน้องก็มาส่องให้เบิ่งโดยเพิ่นก็ใช้รถอีแต๊กล่ะค่ะใช้รถอีแต๊ก รถอีแต๊กรถไถนารถไถนาเดินตามเฮาตะกี้ล่ะค่ะ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็บ่ค่อยใช้แล้วเพิ่นอยากไปใช้รถใหญ่กันแล้วค่ะผู้ใดก็ได้ ค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะยายน้องก็มาส่องเพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะค่ะ นี่ล่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะจากเครื่องดูดน้ำเครื่องปั้นน้ำค่ะสูบน้ำปั้นน้ำสูบน้ำขึ้นมาใส่นานะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋ายายน้องกับพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งนะคะเพิ่นก็จะใส่ ท่อค่ะท่อน้ำนะคะท่อน้ำก็จะใส่แบบนี้นะคะ ค่ะซึ่งยายน้องก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะค่ะเพื่อนจ๋าเนี่ยความลำบากของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของการเฮ็ดนาของชาวบ้านเฮานะคะเนี่ยค่ะเพิ่นก็สูบท่อน้ำนะคะท่อน้ำค่ะเขาจะวางเป็นสายสายไป ค่ะเป็นใส่อันนี้เป็นสายผ่าสายผ่าสายผ่าหรือสายยางสายยางใหญ่เพิ่นนะคะสายยางมันจะ เฮ็ด ลักของเพิ่นมันเพิ่นเฮ็ดดีค่ะหมู่นี้เขาเอิ้นว่ารุ่นดีมากรุ่นดีนะคะมันจะบ่หัวบ่แตกค่ะค่ะ ค่ะนี่ค่ะค่ะยายน้องกับพาเพื่อนเฮาเบิ่งตรงนี้นะคะนี่ค่ะคือ น้ำท่อน้ำที่เพิ่นปล่อยมานะคะน้ำเพิ่นเอาลงมาหาใสวัติค่ะเพิ่นก็เอาลงมาใส่นา นานี่ค่ะนาก็สิว่าข้าวเพิ่นสวยเพิ่นงามเลยมันก็บ่แม่นนะคะมันก็ตายไปคือกันกับข้าวกับนายายน้องน่ะค่ะแต่ว่าช่วงนี้คือเพิ่นต้องมาสูบน้ำใส่นี่น้ำก็เยอะแยะแล้วค่ะน้ำตรงนี้ที่เพิ่นเอาขึ้นมาใส่นี่มันจะเยอะเยอะแต่คือว่ามันจะบ่ไหลขึ้นไปข้างบนค่ะเพิ่นจะต้องไปทอยน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะความลำบากของชาวนาเขานะคะ ค่ะความลำบากของชาวนาค่ะคือการทอยน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้ยยายน้องตากแดดค่ะตากแดดเพื่อนๆจ๋าเครื่องยายน้องก็ฮ้อนค่ะฮ้อนพู้นล่ะค่ะนี่ก็คือน้ำท่อน้ำปลายน้ำที่เพิ่นสูบขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ค่ะค่ะยายน้องก็ส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะ ค่ะน้ำที่เพิ่นสูบขึ้นมา ค่ะ คือตอนน้ำที่เพิ่นขึ้นสูบขึ้นมาจากห้วยนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆเสียงน้ำมันก็ดังแล้วก็แดดก็ฮ้อนก็เครื่องยายน้องก็ฮ้อนก็จักว่าสิถ่ายทำได้ส่ำใดนะคะเครื่องยายน้องฮ้อนนะคะฮ้อนแดดค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยนะคะซึ่งยายน้องก็ว่าสิพาเพื่อนๆเฮาย่างไปเบิ่งว่าเพิ่นทอยน้ำแบบใดการทอยน้ำนะคะ ค่ะสิพาเพื่อนๆเฮาย่างไปเบิ่งนะคะเบิ่งน้ำดูเบิ่งเขาดูค่ะเขาจะว่าเขามันสวยมันงามมันก็บ่แม่นนะคะ ทางสำหรับทางบ้านยายน้องนะคะบ่คือทางบ้านเพิ่นค่ะที่เพิ่นถ่ายมาให้เฮาเบิ่งค่ะบ้านเพิ่นผู้นั้นผู้นี้เพิ่นถ่ายมาสวยงามค่ะเขาเพิ่นสวยงามงามเขียวเอเล่แต่ว่านาทางบ้านยายน้องจะเป็นจั่งซี้ค่ะเสี่ยงค่ะเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงเพราะความแล้ง ความแห้ง ความแล้งล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ขนาดสูบน้ำใส่นี่เพิ่นก็เพิ่งจะสูบขึ้นมาใส่ค่ะ มันก็เลยยังบ่ทันเห็นความเขียวของข้าวเพิ่นค่ะ ปลายข้าวจะแห้มค่ะ ข้าวก็จะตายเป็นหม่องเป็นที่ไปคือกันกับของยายน้องที่ส่องให้เบิ่งค่ะเพื่อนๆ จ๋า แบบนั้นล่ะค่ะ มันบ่ลื่นกันเลย แต่ละนาแต่ละท่งแต่ละท่งที่มันอยู่ใกล้ๆ กันนะคะ จะว่าของเพิ่นดีกว่าของโตก็บ่แม่นนะคะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เสียงเครื่องก็อาจจะเบาลงแหน่ เพราะว่ายายน้องย่างออกมาไกลจากเสียงเครื่องแล้วค่ะ ก็มาส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ ว่าน้ำที่เพิ่นเอาขึ้นมานะคะ เพิ่นก็ได้เยอะนะคะ ถ้าใส่เครื่องก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ ซึ่งยายน้องก็ว่าอยากได้เครื่องมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดมาสูบใส่นายายน้องมันได้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าคันบ่ซั้นข้าวยายน้องก็สิไปค่ะ ไปก็มันก็จะเสียหาย เพราะเฮาได้ลงทุนเยอะค่ะ การลงทุนเยอะมันก็บ่แม่นธรรมดานะคะ นี่แหละค่ะ ความแห้งความแล้งมัน เดี๋ยวยายน้องสิเบิ่งส่องทางนี้ให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ น่ะ นี่คือน้ำเพิ่นบ่ทันเอาขึ้นมาค่ะ เพิ่นจะต้องถอยค่ะ เพิ่นจะต้องถอยน้ำมาทางนี้ เพราะทางนี้มันจะสูงนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ เห็นบ่ เห็นความแห้งความแล้งของเพิ่นบ่ เพิ่นนาเพิ่นดำ เพิ่นสาม เพิ่นหยังมันตาย เพิ่นเอามาสามนะคะเนี่ย เพิ่นสามนะคะ ถึงได้มองเห็นข้าวได้ขนาดนี้ค่ะ เอามาสามนะคะ เป็นข้าวสาม บ่แม่นข้าวดำนะคะเด้อนะ อันข้าวสาม เพิ่นสามค่ะ ข้าวนาหว่าน ซึ่งมันก็บ่เกิด เกิดขึ้นมามันก็ตายค่ะ เพิ่นก็เอามาสามที่มันเป็นกกเป็นกอ ก็คือการดำการสามนะคะเด้อเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ นี่แหละค่ะ ค่ะ ยายน้อง เดี๋ยวยายน้องสิพาเพื่อนๆ เฮาไปเบิ่งว่าเพิ่นถอยน้ำแบบใดนะคะ การถอยน้ำเพิ่นก็ต้องถอยขึ้นให้สูง ขึ้นไปส่วนที่สูงค่ะ โอ้ ชาวนาเฮานะคะ ลงทุนกัน เฮ็ดกันคักอีหลีค่ะ เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลาย เฮ็ดคักหลายก็ลงทุนเยอะค่ะ ค่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาเป็นหยังมันจะค่อยข้าวยากหมากแพง มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ การเฮ็ดการทำมันเฮ็ดยากเฮ็ดลำบากอีหลีค่ะ ซึ่งยายน้องก็มาย่างมาส่องให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งนะคะ พุ้นล่ะ เบิ่งดู น้ำที่เพิ่นสูบมานะคะ ก็ท่วม ท่วม ท่วม เพราะว่าข้าวมันบ่งามค่ะ น้ำท่วมข้าวมันบ่งาม มันก็ธรรมดาล่ะค่ะ เพิ่น ว่าเดี๋ยวเพิ่นถอยน้ำขึ้นแล้วมันก็นั่นดอก น้ำมันก็ลง ก็จะเห็นต้นข้าวแล้วค่ะ เห็นต้นข้าวค่ะ ช่วงนี้มันก็อาจจะบ่เห็นต้นข้าวกันนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ซึ่งยายน้องก็พาเพื่อนๆ เฮามาส่องเบิ่งนะคะ เฮาไปเบิ่งไอ้เครื่องที่เพิ่นถอยนะคะ เพิ่นถอยน้ำค่ะ ซึ่งก็ขอโทษขออภัยนะคะ ภาพอาจจะบ่นิ่ง เพราะว่ายายน้องพาเพื่อนๆ เฮาย่างนะคะ ย่างค่ะ ความที่เฮาย่างนะคะ ภาพมันก็สิไปแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้คือฝั่งนี้คือฝั่งที่เอาน้ำขึ้นมานะคะ นี่คือฝั่งที่เอาน้ำขึ้นมาค่ะ ที่ยายน้องส่องให้เห็นนะคะ แต่ฝั่งนี้ให้ว่า โอ้ นี่ค่ะ น่าสงสาร สงสารข้าวค่ะเพื่อนๆ จ๋า สงสารข้าวตายแล้ง บ่เป็นธรรมดาเด้อค่ะ นี่ข้าวตายแล้งค่ะเพื่อนๆจ้า นี่เหลืองค่ะ เพราะว่าบ่มีน้ำมันแห้งค่ะ มันแห้งอีหลีค่ะเพื่อนๆจ้าบ่แม่นยายน้องเว้าโพดปากเป็นนะคะนี่เห็นบ่ บ่มันสิเป็นแต่ของยายน้องผู้เดียวนะคะเป็นไปเบิดเลยค่ะตรงหน้า นี่ค่ะ นี่แหละค่ะคือชาวนาเฮานะคะ มันลำบากลำบนส่ำใดการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะซั่วว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ดซั่วว่าสิได้ข้าวแต่ละหน่วยคุณข้าวคุณน้ำนะคะเนาะเพื่อนๆจ้าค่ะก็เฮ็ดเพื่อเรื่องเลี้ยง ประชากรของโลกเฮาค่ะ ผู้หนึ่งเพิ่นก็ถนัดอันหนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นก็ถนัดอันหนึ่งนะคะชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็ถนัดในการเฮ็ดนาค่ะก็เฮ็ดแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะก็เพราะว่าฟ้าเพราะว่าฝน ค่ะคือธรรมชาตินะคะธรรมชาติค่ะธรรมชาติของมันเห็นบ่ข้าวตายไหมคะเพื่อนๆจ๋าบ่แม่นธรรมดาเดะแต่ว่าเพิ่นบ่ตายดอกค่ะเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ตายถ้ามีน้ำมาใส่เพิ่นก็จะคืนค่ะนี่ล่ะคือคุณข้าวคุณน้ำคุณของ เจ้าแม่โพสพค่ะค่ะ ค่ะซึ่งยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าก็บ่รู้ว่ายายน้องสิส่องได้ส่ำใดเพราะว่าเครื่องยายน้องก็ทรงสิร้อนสิหยังไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะจ๊ะค่ะภาพจะเป็นจั่งใดก็ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งยายน้องก็อยากส่องให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปส่องไอ้ที่เพิ่นถอยน้ำค่ะเพิ่นถอยน้ำ เพิ่นถอยน้ำนะคะเพิ่นถอยขึ้นแต่ก็รู้สึกว่าแปลงน้ำที่เพิ่นถอยขึ้นเขาก็ทรงสิงามๆอยู่งามกว่าหมู่อยู่เพราะเพิ่นเอาน้ำลงมาจากพู้นจากสระข้างบนมาใส่ตรงนี้ค่ะค่ะเพราะมันจะมีสระข้างบนคือกันค่ะนี่สิทรงสีงามๆกว่าหมู่ค่ะ เดี๋ยวยายน้องพาไปเบิ่งนะคะ ว่าเครื่องค่ะเพิ่นจะใส่เครื่องถอยค่ะนี่เพิ่นเอิ้นเครื่องถอยนะคะถอยน้ำค่ะถอยน้ำเพิ่นจะถอยขึ้นไปหาสระข้างบนนะคะ ขึ้นไปหางานนาข้างบนพุ่นล่ะค่ะเพิ่นถอยขึ้นไปนะคะเพิ่นเอิ้นว่าถอยน้ำ ถอยขึ้นไปไปใส่ข้างบนแล้วก็เพื่อปล่อยลงมาข้างล่างเนี่ยค่ะปล่อยลงมา นี่แหละค่ะคือชีวิตชาวนาจริงๆนะคะค่ะ ซึ่งก็ต่อไปหันก็คือเพิ่นเฮ็ดป่าอ้อยนะคะป่าอ้อย เพิ่นเฮ็ดอ้อยค่ะเพราะว่านี่ล่ะเพิ่นสู้ความแห้งความแล้งบ่ไหวเพิ่นก็เลยต้องทำไร่อ้อยให้หยังค่ะนี่ค่ะเพิ่นสูบ ค่ะเพิ่นจะเอาน้ำตรงนี้นะคะเพิ่นเอิ้นว่า เฮ็ดน้ำไอ้ เพิ่นถอยน้ำค่ะเพิ่นถอยน้ำนะคะเพิ่นเอิ้นถอยน้ำสูบน้ำก็เลยมาตั้งเครื่องสูบอีกเนี่ยค่ะตั้งเครื่องสูบ สูบจากตรงนี้ค่ะ สูบจากตรงที่มันเต็มขึ้นมาแล้วที่เพิ่นสูบมาแล้วเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยน้ำมันจะเต็มตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นมาจากห้วย ค่ะเพิ่นเอาน้ำขึ้นมาจากห้วยนะคะค่ะเพื่อนๆจ๋านี่แหละเพิ่นก็สูบมา จ้ะเพิ่นก็เอาพอมันเต็มแล้วเพิ่นก็มาถอยขึ้นไปข้างบนเพราะว่าสิเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ขึ้นไปข้างพุ่นได้ค่ะนอกจากเพิ่นจะถอยน้ำไป เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็ใช้เครื่องในการถอยน้ำนะคะค่ะ ยายน้องก็เสียงเครื่องก็ดังแล้วค่ะเพราะยายน้องย่างมาใกล้เครื่องแล้วค่ะ นี่ค่ะคือเครื่องทอยน้ำนะคะค่ะนี่เพิ่นก็ได้ตั้งห่มตั้งเงาให้มันค่ะเพราะมันแดด แดดอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋า แดดคักค่ะ นี่คือเครื่องทอยน้ำนะคะเพิ่นก็จะทอยเพิ่นก็ตั้งเครื่องทอยตรงนี้ค่ะทอยขึ้นไป ขึ้นไปพูนขึ้นไปข้างบนพุ่นล่ะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ทอยขึ้นไปแล้วเพิ่นก็จะปล่อยน้ำลงมานี่เห็นบ่ค่ะ ค่ะค่ะนี่นาก็แปลงถัดกันมาที่ยายน้องว่ามันทรงงามๆนี่ล่ะค่ะนี่เพิ่นก็ปล่อยน้ำลงมาแล้วค่ะมีน้ำค่ะมีน้ำค่ะเห็นเพิ่นสูบมา2มื้อ2คืนแล้วค่ะที่ยายน้องฟัง เพิ่นสูบอยู่นี่ค่ะนี่น้ำลงมาแล้วค่ะถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ตายค่ะตายชาวนาเฮาตายอีหลีค่ะแล้งค่ะแล้งถ้ามันแล้งติดต่อกันอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะค่ะนี่ล่ะยายน้องก็ได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งค่ะนี่คือความเป็นจริง ความเป็นจริงค่ะเพื่อนๆจ๋าความเป็นจริงของชาวนาเฮาค่ะลำบากลำบนนะคะ ค่ะนี่ก็คือป่าอ้อยป่าอ้อยเพิ่นจะงามค่ะงามเพราะว่าอ้อยเพิ่นก็บ่ได้ต้องการน้ำเยอะขนาดนั้นนะคะ สำหรับอ้อยนะคะนี่คือสวนอ้อยสวนอ้อยค่ะ สวนอ้อยที่เพิ่นโละนาออกเพิ่นปลูกอ้อยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เพิ่นปลูกอ้อยค่ะเพิ่นโละนาถิ่มนะคะ ค่ะค่ะค่ะยายน้องก็สิพาเพื่อนๆเฮาค่อยย่างไปนะคะค่อยย่างไปเรื่อยๆค่ะย่างไปนาเฮาพุ่นล่ะค่ะ ตอนนี้คืออยู่นาเพิ่นค่ะอยู่นาเพิ่น ซึ่งที่แรกก็ยายน้องก็ว่าสิไปย่างทางคูห้วยพุ่นล่ะบัดนี้มันย่างมาทางนี้เพื่อมาเบิ่งเครื่องทอยน้ำเพิ่นค่ะพอมาเบิ่งเครื่องทอยน้ำเพิ่นก็เลยย่างลัดตรงนี้ดีกว่าย่างลัดไปนำนี่ค่ะนำคันแท่นาเพิ่นซึ่งเพิ่นก็บ่เฮ็ดคันแท่ใหญ่คือยายน้องน่ะค่ะคันแท่นาเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดส่ำนี้พอย่างได้ค่ะเนี่ย นี่ล่ะคือคันแท่นาเพิ่น จ้ะเพิ่นก็เฮ็ดพอเพิ่นย่างได้ค่ะเพิ่นสิความคิดเพิ่นสิบ่คือยายน้อง ยายน้องเฮ็ดคันแท่นานี่โอ๊ยต้องรถแล่นได้ <laughs> ต้องให้รถแล่นได้ค่ะนะคือยายน้องนะคะยายน้องสิบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นโอ๊ยค่อยย่างค่ะค่อยย่างเดี๋ยวตกหลุมค่ะขอโทษนะคะค่ะภาพก็อาจสิบ่นิ่งบ่หยังนะคะขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋าเอ้ยส่องทางก่อนบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวยายน้องสิตกคันแท่ <laughs> ก็ส่องค่ะส่องให้เพื่อนๆมาเบิ่งนะคะนี่น้ำ ที่เพิ่นสูบขึ้นมาล่ะค่ะเห็นบ่ข้าวเพิ่นก็ ค่ะก็บ่อนมันก็จะเป็นห่างๆจั่งซี้ล่ะค่ะห่างก็ยังบ่ทันเห็นปลายข้าวปลายน้ำปานใดเพราะว่าเพิ่นต้องการน้ำค่ะถึงแม้ว่ามันสิท่วมไปแหน่มันก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเพิ่นสูบทางนี้มันก็ เดี๋ยวข้าวเพิ่นก็จะได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะซึ่งยายน้องก็ต้องรีบค่ะรีบคือกันต้องรีบทำ ค่ะยายน้องก็สิได้ไปติดต่อเพิ่นซะก่อนค่ะ บอกให้พ่อใหญ่ไปติดต่อให้เพิ่นมาสูบน้ำให้ก็บ่สูบออกจากบ่อนอื่นบ่อนไกลก็สูบออกจากสระเจ้าของนั่นล่ะค่ะ เพราะว่ายายน้องก็ ถ้าไปสูบห้วยมันสูงอะมันสูงเพราะน้ำมันลงลึกแล้ว ตรงที่นายายน้องน่ะคูห้วยมันสูงค่ะสูงคักเพราะว่าสมัย ที่เพิ่นมาจกไอ้คูห้วยน่ะ เพิ่นเอารถแมคโครหยังเพิ่นมาลอกคูห้วยน่ะ ชาวบ้านเพิ่นบ่พร้อมน่ะ เพิ่นบ่ยินยอมน่ะค่ะ เพิ่นบ่ยินยอม เพิ่นสิบ่ยินยอมให้จก เพิ่นว่าเพิ่นเสียที่พื้นที่เพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ โดยเพิ่นก็บ่ได้คิด เพิ่นบ่ได้คิดเรื่องความไกล ความภายภาคหน้าของเพิ่นน่ะค่ะ ว่าถ้ามันมีห้วยมีหยังก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็ได้ใช้น้ำจั่งซี้ เห็นบ่ พอมีห้วยแล้วค่ะ พอปีหลังมา เพิ่นก็เลยให้ ก็คือปีกายนี่ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็เลยเซ็นให้ เพิ่นก็เลยได้มาจก นี่แหละค่ะ ก็เลยได้น้ำกัน ได้น้ำมาใช้กันจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ชาวบ้านเฮาคิดบ่ถึงนะคะ ตรงนี้ เสียดาย เสียดายนา เสียดายที่ บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ด บ่อยากให้เพิ่นทำค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แต่ที่จริงแล้วยายน้องก็คือความคิดของยายน้องกับนี่ก็คือสวนทางกัน เพิ่น คันเพิ่นค่ะ ยายน้องสิบ่ได้เสียดายเนื้อที่เลย ขอให้เฮามีไอ้ผลประโยชน์ต่อสิ่งที่สร้างมานะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือผลประโยชน์ที่เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเฮ็ดให้ชาวบ้านเฮาค่ะ ซึ่งก็ได้น้ำได้หยังมา มาได้ใช้ได้สูบ สูบน้ำขึ้นจากห้วยค่ะ สูบน้ำขึ้นจากห้วยนะคะ ค่ะ สูบขึ้นจากห้วยมาค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ คือผลงาน ผลงานที่เฮายินยอมเซ็นให้เพิ่นค่ะ ยินยอมเซ็นให้เพิ่น ถ้าบ่เซ็นให้เพิ่น เพิ่นก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้ค่ะ ชาวบ้านเฮาความคิดตรงนี้เพิ่นล้าสมัยหลายเติบอยู่ค่ะ ผู้ลางคนนะคะ ผู้ลางคน ห่าลางหม่องเพิ่นบ่เซ็นให้ก็มีนะคะ ค่ะ ที่ยายน้องเคยส่องให้เบิ่งแล้วค่ะ ตรงที่เพิ่นบ่เซ็นให้ มันก็จะเป็นคอดเป็นคอ แต่เพิ่นก็ลอก ลอกนิดๆหน่อยๆ ลอกพอให้น้ำมันได้แล่นไปได้ค่ะ ค่ะ ซึ่งเพิ่นบ่เซ็นให้ก็หมายถึงเพิ่นจะเอาดินขึ้นข้างบนไปหานาเพิ่นบ่ได้นะคะ นั่นล่ะคือความที่เพิ่นบ่เซ็นให้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า โอ้โห เครื่องยายน้องก็ฮ้อนนะคะ เครื่องยายน้องก็ฮ้อนค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วยายน้องก็ว่า อยากสิว่าจั่งใดล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ยายน้องได้จักเวลาแล้วเนาะค่ะ ขอโทษค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ขอยายน้องเบิ่งเวลาจักนิดนะคะ มันเหลียวบ่เห็นค่ะ เหลียวบ่เห็น เพราะว่ามันแดด แดดอีหลีค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ เดี๋ยวส่องอีกจักหน่อยจนเอาจนเพิ่นดับก็ได้ <laughs> เพราะว่ายายน้องบ่เห็นค่ะ มองบ่เห็น เอาเวลาไปจักหน่อยนะคะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ เดินไป ก็จะเดินไปหานาเจ้าของนั่นแหละค่ะ เดินไป เดินไปนาเฮานะคะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ถึงค่ะ เดี๋ยวก็ถึง ซึ่งก็คั่นกันอยู่แค่สองงานนาค่ะ แต่ของเพิ่นมันงานใหญ่นะคะ ของเพิ่นมันใหญ่ เพิ่นนาเพิ่นเยอะไงคะ นาเพิ่นเยอะค่ะ นายายน้องก็บ่เยอะ นายายน้องน้อย น้อยค่ะ เพราะว่าแฮงแล้วก็กำลังค่ะ กำลังและแฮงของเฮาที่หาเงินมาซื้อ เฮาก็บ่มีค่ะ เพราะว่ายายน้องเกิดมาก็ที่ยายน้องเคยเว้าให้ฟังล่ะ บ่เคยมีไฮ่มีนานะคะ ค่ะ ก็ครั้งแรกค่ะ หลังจากที่ส่งลูกเรียน ลูกเต้าเขาเรียนจบมาแล้ว เขาก็มาซอยค่ะ เขาก็ซอยพ่อซอยแม่ตรงนั้นค่ะ ก็สามารถได้ไฮ่ได้นามา พอได้อยู่ได้กิน พอได้เฮ็ด พอได้ทำกินค่ะ แต่สำหรับอยู่เทิงเขา สำหรับอยู่เทิงเขาก็มีพอได้อยู่ได้เซา พอได้พักได้ผ่อนค่ะ ก็เป็นที่อยู่ค่ะ เป็นที่อยู่ พื้นที่บ่อนอื่นก็คือพ่อเฮาก็บ่ได้แบ่งบ่ได้หยังไว้ให้ค่ะ ก็ซึ่งก็พอได้มีแค่ที่อยู่ อยู่ข้างบนก็มีที่อยู่ก็แค่ 2 ไร่ 2 ไร่กว่าค่ะ 2 ไร่กว่าอยู่ข้างบน ก็บ่เยอะค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ซึ่งก็มาสามารถซื้อได้ก็ตรงนี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีก็คือของเก่าๆ ก็ขายนะคะ ขาย ยายน้องเว้าให้ฟังจริงๆ เลยค่ะว่ายายน้องขายค่ะ ขายเพื่อหยัง ก็เพื่อลูกค่ะ เพื่อลูก เพื่อลูกนะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีแม่งัวโตควายค่ะ เฮาบ่มีไฮ่มีนา เฮาบ่มีอิหยัง ก็คือเงินเดือนก็พอส่ำนั้นล่ะค่ะ เงินเดือนก็บ่หลายนะคะ บ่พอที่สิส่งลูกเฮาเรียนจบได้ค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ต้องการที่จะให้ลูกเฮาเรียนอยู่พอครึ่งๆ กลางๆ ก็อยากให้ลูกจบ ก็คือการสร้างอาชีพให้ลูกของเฮานะคะ เพื่อนๆ จ๋า นั่นล่ะนะคะ คือชีวิตของยายน้องค่ะ ยายน้องก็ต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็หลังจากลูกที่เฮาสำเร็จลุล่วงไปแล้วก็ถือเป็นบุญค่ะ ลูกก็เป็นบุญเป็น ค่ะ ก็เป็นคนดีทุกคนนะคะ สำหรับลูกยายน้องก็ดีค่ะ ดีค่ะ ดี เขาก็มาตอบแทนบุญคุณซอยพ่อซอยแม่ค่ะ นี่แหละสิ่งที่เขาหาให้พ่อแม่ได้นะคะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ ค่ะ ยายน้องเว้ามาถึงตรงนี้แล้ว ยายน้องก็สิพาเพื่อนๆ เฮาค่ะ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ายายน้องก็อาจสิมองบ่เห็น มองบ่เห็นเวลาที่ยายน้องถ่ายไว้นะคะ ค่ะ มันบ่เห็นอีหลี มันเหลี่ยมตาค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็คือจั่งกะยายน้องก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ ลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า